สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปลูกชิ้นเสียบไม้กันค่ะ อันดับแรกนะคะก็วาดวงกลมๆค่ะ เพื่อให้เป็นลูกชิ้น วงกลมต่อกันนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆ สามลูกค่ะ โดยข้างๆกันนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นอีกสามลูก เตรียมไว้เสียบไม้เหมือนกันค่ะ จะอยู่คู่กัน เสร็จเรียบร้อยแล้วมาวาดหน้าตาให้ลูกชิ้นของเรากันค่ะ โดยวาดหน้าตาแตกต่างกันไปนะคะ เพื่อความน่ารักค่ะ เติมหน้าตาเสร็จแล้วเรามาวาดไม้ลูกชิ้นกันค่ะ โดยไม้นะคะจะเสียบแล้วมียื่นออกมาข้างบนหน่อยนึงค่ะ ด้านล่างจะเป็นไม้ยาวๆนะคะ ต่อมาเติมรูปหัวใจตรงกลางระหว่างลูกชิ้นสองไม้นี้กันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเติมแขนให้ลูกชิ้นของเรากัน มาตัดเส้นเพิ่มความเข้มกันอีกหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาระบายสีกันเลยค่ะ ลูกชิ้นของเรานะคะจะเป็นสีเหลือง สีเนื้อ สีขาว หรือสีออกน้ำตาลก็ได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรามาเติมแก้มสีชมพูและหัวใจก็เป็นสีชมพูเช่นกันค่ะ ใกล้เสร็จแล้วมาตกแต่งรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกชิ้นปิ้งเสียบไม้เพื่อนรักของเราน่ารักไหมคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบวาดรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ